สวัสดีค่ะวันนี้เรามาเที่ยวแคมป์สตาร์กาญจนบุรีค่ะここは私たちが泊まる部屋です。
อ๋อ ตรงนี้ใช่ป่ะ
はい。
คือเราอะจองมาเป็นโดมใช่ไหมกะ
โดม
เออ เป็นโดมแบบเนี้ยน่ารักมากเลยนะ
น่ารักมาก
ตรงเนี้ยมันอยู่ใกล้เหมือนแม่น้ำเลยไง เมื่อกี้ไอ้กะก็เดินดูบ้างแล้วเป็นไงบ้างอะ
น่ารักมาก
น่ารักแค่เนี่ยในห้องเนี้ย อันนี้ห้องเราใช่ปะข้างในเนี้ย
これ
เออเป็นโดม เราเข้าไปดูไหม
เข้าไปดูดีกว่า
ไปไปให้ไอ้กะพาเข้าไปดูนะฮะ โอ้โหเข้าก่อนเลย
เข้า
เออ เฮ้ย
かわいいでしょ
น่ารักนะ
ね。
เขาทำเหมือนแบบว่าเป็นแบบว่าแคมป์แบบ
แคมป์
พวกเหมือนแบบแคมป์อินเดียแดงอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่
แต่ว่ามันเท่นะสไตล์เหมือนแบบเป็นโรงแรมที่เราแบบว่าไม่เคยแบบ
そう
คือไม่ใช่แบบโรงแรมที่เราเคยนอนกันประจำอ่ะ
うん
เป็นแบบอีกแบบหนึ่งไปเลยอะนะ
ね、かわいい、ほんと。白くて、
อ่า
こういうのも
อืม
かわいいよ、全部。
โอ้ตรงนี้มันเห็นข้างนอกหมดเลยนะไอ้กันนะ
ここのいいところはね、
เออ
部屋の中にいながら外が見えるところ。
อืมโหสวยอะ
多分夜もね、綺麗じゃない？
อืมโอ้น่าจะเห็นแบบว่าพวกดาวนอนดูดาวอะไรเงี้ยนะแต่ว่ากลางวันมันอาจจะร้อนนิดนึงเนาะ
ねえ。これ一つ言うね。
เออ
すんごい暑い。
เออ
でも、閉めたら、これ閉めたら大丈夫。
เออ
みんな安心して。
คือนะเออคือแดดพวกเนี้ยเวลาเรามันกระทบกับพลาสติกอะไรพวกเนี้ยมันก็ข้างในมันก็จะร้อนนิดนึงเพราะว่าแดดมันเข้ามา
ใช่
แต่ว่าถ้าปิดม่านนะเมื่อกี้เราลองปิดม่านดูอะก็โอเคเลยเนาะ
ลองปิดไหม โอเคนะ
นี่ลองปิดม่านให้หน่อยเออ
こんな感じ。
อ่า
ほら、涼しいなの。
อืมอืมเพราะว่าแอร์มันอยู่ตรงนี้ด้วยเนี่ย
ใช่
โอ้แอร์แบบติดเตียงเลยอะเย็นเหมือนกันนะ
近すぎる。
ตอนแรกเดินมาแล้วร้อนโอ้เข้ามาห้องเย็นเลยนะอย่างนะเพิ่งเคยเห็นแบบว่าห้องอาบน้ำแบบว่าตรงเนี้ยมันไม่มีที่กั้นเว้ยแล้วแบบว่ามันดูแบบว่ามันเป็นคู่รักดีนะแบบว่า
เย็น あー、確かに。ちょっと恥ずかしいけどね、これ。
เออแอบดูได้เออ
ガラスだよ。
เออแต่ว่าถามว่าทุกคนเนี่ยเขาบอกว่าแบบว่ากลัวว่าจะมีกลิ่นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ
そうそう、見て。
ไหน
トイレはね、扉がないの。
อ่าอ่าอ่า
だからもしトイレしたら <laughs> 臭くないのかなって思うけど、ここに換気扇があるんだよ。
เออ อ๋อเออเออ
だから多分臭くないでしょ。
เออเมื่อกี้ก็ไม่มีกลิ่นนะ
うん。
ได้
大丈夫、大丈夫。
ลองละลองละใช่ไหมเออ
大丈夫です。
เออดีอ่ะ
すごいね、でも。
มันน่ารักดีเนอะแบบว่าห้องน้ำอยู่ในตัวอย่างเงี้ยเจ๋งดีว่ะอืม
うん、かわいい。なんかいいよね。
ชอบอืม
いい、いい。そう、色がすんごいかわいい。茶色と白と
<laughs> อ่า
黄色、緑。
เออ
ชอบ
แล้วมันมีที่อื่นอีกด้วยเนาะเป็นแบบว่าคือที่เนี่ยเขาจะไม่ใช่ว่ามีโดมอย่างเดียวแต่ว่ามีที่อื่นอีกไง
うん。あ
เออเราไปเดินเล่นข้างนอกกันไป
ไป
ไป
皆さん見てください。ここには車の、止まるところもあります。
เออตรงนี้เจ๋งมากเลยนะ
かわいいわ。
เป็นรถแบบคาราวานอะแล้วเขาเอาแบบเป็นรถบ้านอะ
すごい。ね。
เออแล้วเอามาเป็นที่พักอะ
え、やばい。見てすごいよ。ここからエアコンの風が出るって。
<laughs> เออข้างในนอนได้รู้สึกนอนได้4 คนเลยนะไอ้กะ
สี่คนเหรอ
ใช่
โอ้เยอะนะ
น่ารักอยากเข้าไปดูเหมือนกันแต่ว่าวันนี้เขาเต็มเลยนะ
เต็มเหรอโอ
เออเนี่ยดูดิมี 1 2 3อีก2
้
อัน 4 5
めっちゃ人気じゃん。
5 หลังเต็มหมดเลยกะ
いいね。
เออ
でもほんと寝てみたいわ、こういうところで。
เออนี่ไปดูตรงนี้ไปดูตรงนี้เนี่ยเขาจะขึ้นตรงนี้ไอ้กะมาดูดิ แล้วตรงนี้เขาจะแบบว่าตอนเย็นใช่
うん。
ถ้าเราอยากจะปิ้งบาร์บีคิวเขาเอาเตามาให้เราปิ้งข้างๆเงี้ยนั่งกันนั่งปาร์ตี้กันกับเพื่อนฝูงเงี้ย
え、いいわ。楽しい。
น่าสนใจนะ
うん。
เออ
私、ほら、川もここすぐだから。
ไหนเออเนี่ยโอ้โหแบบ
めっちゃいいじゃん。
คือวิวสวยมากอะนะ
うん。
เขามีกิจกรรมหลายกิจกรรมด้วยนะไอ้กะ
มีอะไรบ้างเหรอ
แม่น้ำ โอ้มีเยอะอะมีทั้งแบบว่าเจ็ตสกี banana boat
บานาน่าโบ๊ทด้วย
เออ
เอ๊ะ
รวมถึงแบบว่าพวกไอ้นี่ด้วยนะพายเรือ
พายเรือ
เออแล้วก็ขี่จักรยานเยอะกิจกรรมเยอะมาก
แค่ยาบ้าすっごいな。ここは普通の部屋みたいだね。
ไหนนี่ฮะเอ้ยแต่ตรงนี้ก็เจ๋งนะ
2階も行けんの？
เออใช่ใช่ใช่
ええ
เพราะว่าดูดิข้างบนเนี้ยเป็นที่นั่งด้วยนะตอนเย็นจะน่าจะลมเย็นมากอะข้างบนบน
あ
แล้วแบบว่าห้องเนี้ยเปิดออกมาปุ๊บเห็นนี่เลยแม่น้ำ
ー。わあ、いいなあ。
โหดีนะ
朝絶対綺麗だと思う。
ใช่ป่ะ
うん。
ตอนเช้าพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกเลยนะ
ちょっと早く起きて、
เออ
ここ座って、わあ、いいじゃん。
มีห้องอีกชนิดหนึ่งในกะ
เต็นท์
เป็นเต็นท์
โดม
โดม
บ้าน
บ้านรถ
รถ 4個。
<laughs> เออไอ้กะเคยมาพักอย่างงี้ป่ะ
ไม่เคย
ใช่ป่ะ
大体は一つは一つでしょ。
เอามาโดมก็โดมเลยอะไรอย่างเงี้ย
そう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 。
อันนี้เจ๋งนะแบบว่า
เจ๋งมาก
คือแบบเราสามารถที่จะมาจองห้องนี้
うん。
แต่ว่าไปถ่ายรูปกับพวกรถถ่ายรูปกับอะไรก็ได้จริงป่ะ
ああ、みんなバラバラに泊まれば、
ก็เท่ดีนะ
ね。かわいいです。
เต็นท์ เออดูรอบๆอ๋อสวย
じゃあ、開けます。
ไหน เอาต้องรูดซิปออกงี้เหรอ
ใช่
เหรอ
こんな感じです。
อ๋อ
わあ、かわいい。
ไหนไหนเข้าไปดิ
意外と広いね。
เออโอ้ข้างในกว้างกว่าที่คิดนะกะนะ
普通に立てる。
ยืนได้เลยอ่ะคือมันแบบว่าคือตอนแรกอ่ะมองจากข้างนอกนึกว่าเล็ก
ね。เล็ก
ฮะแต่เข้ามาข้างในใหญ่เหมือนกันนะดูดิ นะนี่เตียงแบบว่า2 เตียงทุกคน
これ4人寝られるということ？
ใช่ใช่จริงๆนอนได้สี่คน
ええ
มาเป็นครอบครัวก็นอน4 คนกับลูกกับหลานอะไรเงี้ย
広いじゃん。
でね、これエアコンが下にくっついてるんだ。
เอ๊ะ <laughs> แอร์อยู่ข้างล่างโคตรเจ๋งนะ
涼しい。
จริงๆเปลี่ยนจากนอนตรงนี้มานอนตรงนี้ <laughs> เย็นเลยสำหรับคนขี้ร้อนนะ
เย็น
แต่เย็นจริงนะ
あ、これトイレとお風呂別なの？
ใช่ใช่อันนี้คือเราต้องออกไปห้องน้ำข้างนอก มันเป็นห้องแยกกัน
あー。ちょっと見に行こうか。
เห็นแล้วอยากไปกางเต็นท์แบบว่าดูดาวนะ
うん、これ上が開いてたらいいね。
เจ๋งเลย อันนี้เป็นห้องน้ำเหรอ
はい、ห้องน้ำです。
เจ๋งนะดูดิ อันนี้เป็นห้องน้ำแบบแยกกันนะทุกคน น่ารักดีเนาะเหมือนแบบว่าแคมปิ้งสไตล์จริงๆนะเท่ดีอ่ะ
うん。そうだね。なかなかこんなのできないじゃん。
<laughs> เหมือนอาบน้ำท่ามกลางธรรมชาติใช่ไหมครับ
<laughs> 夜怖いじゃん。
ไม่นะไม่น่ากลัวหรอก
夜中トイレ行きたくなったらどうする？
ก็ไม่เห็นไปเลยดิ
ええ
เดี๋ยวตอนเย็นน่ะเขาจะมีนี่อีกเนาะกิจกรรมรอบกองไฟกิจกรรมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
うん。
เดี๋ยวเราไปดูตอนเย็นกันดีกว่านะ
ああ。そうだね。
ตอนนี้ยังบ่ายอยู่เลยร้อนอยู่เนาะ
ร้อนมาก
ไปเดี๋ยวเราหากิจกรรมอย่างอื่นเล่นกันดีกว่า
จะ 涼しくなったのでボートを漕ぎたいと思います。
<laughs> ตอนนี้เหรอ
はい。
กำลังจะเอาเรือลงกันนะฮะพายเป็น
おい。
ไปครับ
เพน
อากาศดีแล้วอยากพายเรือเลยนะ
อากาศดีแล้วนะไม่ร้อน
ไปเดี๋ยวเราเอาเรือลงกันดีกว่า ใช่ใช่
出発。
ไปไปไป โหอาหารนี่สุดยอดมากเลยนะครับ
めっちゃキャンプのご飯って感じ。
เออ
ね。
คือดูดิขาหมูเยอรมันทุกคนน่ากินมากนะ
やばーい。
อยากกินไหมกะ
美味しそう。
ดูดิ โห
ソーセージ。これは？
อันนี้น่าจะเป็น ซี่โครงหมูอะไรอย่างงี้นะ
อ๋อ
ซี่โครงเนื้ออะไรสักอย่าง
ต้มยำซุปด้วย
ต้มยำน่ากินนะ
あと、あれもあるんだよ。
ไหน
バーベキュー。
โอ้บาร์บีคิวเซตบาร์บีคิวนะครับ
やばいね、超いっぱい。
เนี่ยดีเนอะอาหารก็น่ากินนะพูดถึงอะ
น่ากินなんかさ、この雰囲気にちょうど合ってるよね。
เออ
ご飯。
ไปเรากินข้าวกันไหม
หิวข้าว
ไปกินข้าวกันดีกว่าโอ้
じゃあ、これからこれを焼きたいと思います。
โอ้น่ากินนะ
ใหญ่มาก
ชอบแบบจริงๆเราชอบบาร์บีคิวนะ
ね。
อยู่บ้านกินบ่อยมากอะโหใหญ่เนอะ
なんかさ、日本のさ、あの庭でやった時のやつみたい。
อืม
いくよ。
โห
わあ。
น่ากินอ่ะเราชอบมากเลยนะพวกบาร์บีคิวอะนะ
ね。好き。
แบบนี่แบบแนวแคมป์ของจริงแท้ค่ะ
うんな。楽しいわ、これ。
เออ เหรอ appetizer รองท้องไม่ได้
ケチャップ。
Miles and miles under clear blue sky. We drive straight as an arrow flies. Nowhere to be, no dreams to chase tonight. We've got time to waste, let's waste it right.
美味しい。
ใช้ได้อ่ะเป็นไงมาแคมป์แล้วรู้สึกไงบ้าง
ドームずっと泊まりたかったから、
เออ
嬉しかった。
คือแบบตอนแรกที่เจอที่เนี่ยนะ
うん。
เราก็ลองหาดูว่าที่พักกาญจนบุรีมีอะไรบ้าง
うん。
ใช่แบบว่าลองหาที่ใกล้ๆเมืองบ้างไง
ああ、そうだね。
เพราะว่าคราวนู้นเลยเราไปที่แถวนู่นเลยไซโยกอะไรนู่นน้ำตก
高柄
ไม่ตรงไซโยกอะไกล
遠い。
ใช่คือขับมาจากกรุงเทพเนี่ย
うん。うん。
มันค่อนข้างไกลไซโยก
うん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 。
แต่ว่าถ้าตรงนี้เป็นเมืองกาญจนบุรี
真ん中ということ？
มันจะเป็นเมืองของกาญจนบุรีอะซึ่ง
あ
ไม่ไกลมาก
あー、うん。
มันก็เวลาเรามีอะไรเงี้ยเราอยากเข้าเมืองไปเที่ยวตลาดไปเที่ยววัดนู่นนี่นั่นน่ะมีเยอะนะ
うーん。確かに、泊まるだけじゃなくて、他にも遊び行くところがあるから、
ใช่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 มันทำให้เราแบบว่าเดินทางสะดวกจากที่นี่ด้วย
うん、そうだね。
อืม แล้วตรงเนี้ยมันก็ได้บรรยากาศแบบธรรมชาติด้วยไงถึงอยู่ใกล้เมืองแต่ตรงเนี้ยก็ยังเป็นธรรมชาติอยู่จริงป่ะ
จริง っていうかさ、
มี เออ
ガンチャナブリはさ、もう何回も来てるじゃん、私たち。
อ่า
でもなんか、全然違うところみたい。毎回。
อ่าใช่ใช่ใช่คือรู้สึกเหมือนแบบมันไม่ได้เหมือนกันน่ะทุกที่ใช่
うん、そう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 そ
กาญจนบุรีเนี่ยเขาบอกว่าเที่ยวเนี่ย
う。เยอะเหรอ
หลายที่มากใช่คือเนี่ยมันดีตรงที่ว่ามันออกแบบมาแบบมีทั้งที่บอกมีทั้งเต็นท์มีทั้งโดมมันเลยดูแบบว่าให้ดูแปลกใหม่ดีอะพูดอย่างนี้ดีกว่าใช่เออคือปกติโรงแรมหรืออะไรที่เราไปนอนเนี่ยมันก็จะเป็นโรงแรมที่แบบว่าเป็นห้องอะไรเงี้ย
うん。そうだね。うん。うんうんうん
แต่อันนี้เราก็เปลี่ยนบรรยากาศบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ
確かに
10 โมงก็ไม่ได้ร้อนนะ
ยังไม่ร้อน
เนี่ย 10 โมงเรานั่งกันอย่างเงี้ยชิวๆเลยทุกคน
เออเย็นดี
คือแบบเย็นอ่ะดูดิลมเย็น อาหารเย็นเมื่อวานนะเยอะ เยอะเอาตรงๆนะเยอะจนกินไม่หมดทุกคน
<laughs> เยอะมาก
เยอะจนกินไม่หมด มีขาหมูเยอรมันมีนู่นมีนั่นมีนี่โอ้โห กินอย่างสำราญไปเลยนะ
เนาะ
สักครั้งต้องมาทุกคนนะ ถ้าใครสนใจก็เข้าไปดูได้เนาะ
ใช่
ชื่อ The Campster กาญจนบุรีนะครับ นะ
ใช่
ดีเลยอะ หรือว่าถ้าใครขี้เกียจกางก็มาเนี่ยแหละ The Campster กาญจนบุรีใช่ไหม
ใช่ใช่
<laughs> ขี้เกียจกางไงมีเต็นท์ให้ละเต็นท์เขาใหญ่ด้วย
เออ これいいเออ
ดูได้